เรามาพูดถึงนะครับหัวข้อถัดไปก็คือเรื่องของสมบัติของลิมิต สมบัติของลิมิตเนี่ยนะครับก็จะช่วยทำให้เรานะครับคำนวณค่าต่างๆของลิมิตได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น list ของสมบัติของลิมิตนะครับมีอะไรบ้างนะครับลิมิตของค่าคงที่นะครับค่าคงที่ก็ได้ค่าคงที่ นะครับลิมิตของ x กำลัง r นะครับอ่า x กำลัง r ก็ได้ a กำลัง r เราสามารถนะพิสูจน์นะครับได้โดยการใช้นิยามของลิมิตก็ได้นะครับเวลาพิสูจน์ทฤษฎีเหล่านี้นะครับเราจะใช้นิยามของลิมิต นะครับ ถ้าลิมิตของ fx เนี่ยหาค่าได้นะครับ แล้วมีค่าที่ c คูณอยู่ข้างหน้า มีค่าที่ c อยู่คูณอยู่ข้างหน้า fx นะเราสามารถดึงค่าที่ c นั้นออกมานอกลิมิตได้ นะครับก็จะเท่ากับค่าที่ c คูณกับค่าของลิมิต สมบัติตรงนี้เราเรียกว่านะครับสมบัติ scalar multiplication นะครับก็คือลิมิตสามารถกระจายภายใต้ scalar multiplication ในที่นี้ไอตัวที่เรียกว่า scalar ก็คือค่าคงที่นะทำหน้าที่เป็น scalar อันนี้คือสมบัติการกระจายลิมิตภายใต้ผลคูณเชิงสเกลานั่นเอง อ่ะลิมิตของผลบวกของฟังก์ชันลิมิตของผลบวกเท่ากับผลบวกของลิมิตเห็นไหมครับ โอเคไหมครับถ้าเรามีฟังก์ชันสองตัวก็คือ f บวกกับ gx เราต้องการหาลิมิต นะครับเราสามารถหาลิมิตของแต่ละตัวแล้วค่อยเอามาบวกกันใช่ไหมครับทำนองเดียวกันถ้าลบกันก็เช่นเดียวกัน นะครับอ่าลิมิตของผลคูณ นะครับเท่ากับนะผลคูณของลิมิตเห็นไหมครับผลคูณของลิมิต อันนี้คือลิมิตของผลคูณของฟังก์ชัน เท่ากับผลคูณของลิมิต แต่ที่สำคัญคืออะไรครับลิมิตของแต่ละตัวต้องหาค่าได้ก่อนนะ สมบัติเหล่านี้ถึงเป็นจริงนะครับ อ่าเช่นเดียวกันลิมิตของนะ quotient หรือผลหาร ก็เท่ากับนะครับอ่าผลหารหรือ quotient ของลิมิตเห็นไหมครับ อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับภายใต้เงื่อนไข นะครับลิมิตของ gx ต้องนะครับไม่เท่ากับศูนย์ เพราะถ้าลิมิตของ gx เป็นศูนย์ปุ๊บ นะครับลิมิตของ gx เป็นศูนย์ปุ๊บนะครับค่าลิมิตของผลหารตัวนี้อาจจะหาค่าไม่ได้ก็ได้นะครับแต่ว่า gx จำเป็นต้องไม่เท่าศูนย์ไหมก็ไม่จำเป็น ตัว gx เองเนี่ยไม่จำเป็นต้องไม่เท่ากับศูนย์จะเท่ากับศูนย์ก็ได้ นะครับอ่าลิมิตภายใต้ฟังก์ชันกำลัง อันนี้คือฟังก์ชันกำลังกำลังเป็น r r เป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้ นะครับที่มากกว่าศูนย์เนาะนะครับลิมิตของฟังก์ชันกำลังก็เท่ากับนะครับเราสามารถผ่านลิมิตเข้าไปใน ฟังก์ชันกำลังตัวนี้ กลายเป็นลิมิตของ fx เนาะกำลัง r นะครับ เช่นเดียวกันลิมิตของ absolute นะครับก็เท่ากับ absolute ของลิมิตนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสมบัติที่ช่วยทำให้เราคำนวณค่าของลิมิตได้ง่ายขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกว่านะครับข้อควรระวังนะครับเวลาที่เราจะกระจายลิมิตภายใต้ตัวดำเนินการต่างๆนะครับลิมิตของแต่ละตัวต้องเป็นไงนะ ต้องหาค่าได้ซะก่อนถ้าตัวใดตัวหนึ่งหาค่าไม่ได้เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับ อ่ะโอเคแล้วก็สมบัตินะครับของข้อเจ็ดเนี่ยถ้าเราต้องการหาลิมิตของรากที่ n นะครับเราก็สามารถกระจายลิมิตเข้าไปภายใต้รากที่ n ได้เพราะว่าเราสามารถพิจารณาว่านะครับ fx นะถอดรากที่ n เนี่ย นะครับมันก็คือ fx กำลัง กำลังอะไรครับกำลังเศษหนึ่งส่วน n นั่นเอง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสมบัติข้อที่เจ็ดนะครับพิจารณา r เป็นเศษหนึ่งส่วน n นั่นเอง นะครับอันนี้ก็ได้มาจากสมบัติข้อที่เจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับถ้าเราทำช้าๆนะครับโดยใช้สมบัตินะครับตอนนี้เราเราทำช้าๆก่อนนะครับแต่พอเราคล่องแล้วเนี่ยเราก็สามารถ skip หรือว่าข้ามนะครับขั้นตอนบางอย่างได้ โอเคไหมครับสมมตินะครับง่ายๆเรียกตัวนี้ว่า a แล้วกันเนาะนะครับเราจะเห็นว่าลิมิตของเราเนี่ยนะครับมันมีฟังก์ชันนะครับสามฟังก์ชัน นะครับมันบวกลบกันอยู่ นะครับเราสามารถกระจายลิมิตภายใต้การบวกการลบได้ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น นะลิมิตของ x อ่าลูกเข้าสู่เก้าของ x กำลังสาม นะส่วนสองบวกกับนะครับลิมิตของใครครับ ของ x ลูกเข้าสู่เก้านะครับของ square root ของ สอง x ลบสอง นะครับลบกับลิมิตของ x เข้าสู่เก้าของห้า อ่าตัวแรกนะครับลิมิตของเลขอของฟังก์ชันกำลังใช่ไหมครับ x กำลังสามส่วนสองก็แทน a ลงไปได้เลยถูกไหมครับก็กลายเป็น เก้ากำลังสามส่วนสอง บวกกับ นะครับลิมิตของ square root ก็เท่ากับ square root ของลิมิตนะครับหรือเราสามารถพิจารณาได้ว่าถ้าเราแทนเก้าลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันไม่มีปัญหานะค่านั้นก็คือค่าของลิมิตเพราะฉะนั้นก็เท่ากับ square root ของเก้าคูณสองก็สิบแปดลบสองก็เป็นสิบหกลบกับลิมิตของห้าได้เลยครับได้ห้าเพราะลิมิตของค่าคงที่ ใช่ไหมครับอ่าก็กลายเป็นห้า เก้ากำลังสามส่วนสองเท่ากับอะไรล่ะนะครับนักศึกษาก็ควรจะโน้ตไว้นิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือสมบัติของเลขยกกำลัง นะครับ a กำลัง m ส่วน n นะครับมันก็คือรากที่ n ของ a นะครับกำลัง m นั่นเอง นะครับนะตัวส่วนก็คือรากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ square root เก้ากำลังสาม ใช่ไหมครับบวกกับ square root สิบหกก็คือสี่ นะลบห้านะครับ root เก้าก็คือสาม ใช่ไหมครับสามกำลังสามก็ยี่สิบเจ็ดนะ สี่ลบห้าก็เหลือลบหนึ่งเนาะก็เท่ากับยี่สิบหกอันนี้นักศึกษาลองเช็คตัวเลขอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับไม่ยากเนาะนะครับอันนี้เบื้องต้นเราทำละเอียดนิดหนึ่งนะครับเราทำตามสมบัติแต่ถ้าเราคล่องแล้วเนี่ยในหัวข้อถัดไปที่มันไม่ได้วัดผลในเรื่องของสมบัติของลิมิตเราก็สามารถนะข้ามขั้นตอนบางส่วนไปได้ นะครับต่อไปนะครับข้อนี้นะครับนี่เป็นลิมิตของ absolute นะครับจริงๆแล้วนักศึกษาสามารถใช้ในเรื่องของคราวที่แล้วนะครับถ้าแทนค่าลงไปในฟังก์ชันแล้วเนี่ยไม่มีปัญหานะค่านั้นคือค่าของลิมิตก็ได้เราจะเห็นว่าถ้าเราแทนลบสองลงไป นะครับมันก็คือลบแปดบวกกับสิบเอ็ดได้ลบสาม absolute ของลบสามก็ได้สามนะครับมันไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นค่าที่เราได้จากการแทนมันก็เลยกลายเป็นค่าของลิมิตเลยนะครับแต่ถ้าเราค่อยๆเขียนก่อนนะครับสมมุติว่าเราต้องการอ้างอิงว่าเราใช้ทฤษฎีอะไรนะครับถ้าเราใช้สมบัตินะครับตามทฤษฎีที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ นะครับลิมิตของ absolute ก็เท่ากับ absolute ของลิมิต ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเท่ากับ absolute ของลิมิตนะครับของ x เข้าสู่ลบสองของใครครับ สี่ เอ็กซ์ บวกกับสิบเอ็ด โอเค สี่ เอ็กซ์ บวกสิบเอ็ด เป็นฟังก์ชันเส้นตรงธรรมดาเนาะ นะครับก็กลายเป็นลบแปดบวกสิบเอ็ดใช่ไหมครับอ่าลบแปดบวกสิบเอ็ดก็ได้สาม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น absolute ของสาม absolute ของสามก็เท่ากับสามก็จบนะครับอันนี้ไม่ไม่ยาก นะครับอ่าเช่นเดียวกันนะครับ อ่าลิมิตของตัว หก เอ็กซ์ บวกกับห้านะครับกำลังสองร้อยห้าสิบสี่ก็เช่นเดียวกัน นะครับลิมิตของกำลังเนี่ยฟังก์ชันกำลัง นะครับเราก็สามารถกระจายลิมิตเข้าไปภายใต้ฟังก์ชันกำลังได้ ใช่ไหมครับก็กลายเป็นลิมิตของนะครับ x เข้าสู่ลบหนึ่งนะของ หก เอ็กซ์ บวกกับห้า นะครับทั้งหมดกำลัง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับข้างในนี้เป็นฟังก์ชันเส้นตรงแล้วถ้าเราทำละเอียดละเอียดนะครับเอ่อเราก็สามารถกระจายลิมิตไปแต่ละเทอมได้ใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่าเราทำมาบ่อยแล้วนะครับก็แทนค่าลงไปไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับก็เอาลบหนึ่งแทนลงไปก็ได้เป็นลบหกบวกกับห้าก็จะกลายเป็นลบหนึ่งกำลัง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะกำลังเลขคู่เนาะลบกำลังเลขคู่เป็นบวกนะครับหนึ่งกำลังอะไรก็ได้หนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นหนึ่งนั่นเอง นะครับอ่ะโอเค นะครับจงหาค่าของลิมิตตัวนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราแทนลงไปโดยตรงเนี่ย มันจะกลายเป็นนะครับหนึ่งลบหนึ่งอ่าหนึ่งนะครับแทน x ลงไปโดยตรงเนาะก็กลายเป็นหนึ่งลบกับหนึ่งใช่ไหมครับคูณกับเท่าไหร่นะสอง สาม ห้า ห้าส่วนศูนย์ใช่ไหมครับ ซึ่งตัวนี้มันหาค่าไม่ได้ ตัวนี้เท่ากับศูนย์ ศูนย์คูณหาค่าไม่ได้ไม่ใช่เท่ากับเท่ากับศูนย์นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่สามารถกระจายลิมิตภายใต้การคูณได้โดยตรงหรือแทนหนึ่งลงไปในฟังก์ชันนี้ได้โดยตรงเพราะว่าไอ้คำว่าหาค่าไม่ได้เนี่ยบางคนเอาศูนย์คูณห้าก็ได้เป็นศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์จริงๆแล้วแทนแล้วเนี่ยมันได้รูปของศูนย์ส่วนศูนย์ ใช่ไหมครับอ่าเนี่ยมันแทนแล้วได้ศูนย์ส่วนศูนย์ ใช่ไหมครับถ้าอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์เราบอกว่าอะไรนะ บอกว่ายังสรุปไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าเราเห็นว่านะฟังก์ชันของเรามันเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับพหุนาม เป็นเศษส่วนพหุนาม ก็จะแสดงว่าโดยทฤษฎีพหุนามบอกว่า ถ้าเราแทน a ลงไปนะครับอ่าแล้วมันเท่ากับศูนย์แสดงว่า x ลบ a เป็นตัวประกอบนะอันนี้นักศึกษาโน้ตไว้เนาะ นักศึกษาจำได้เนาะ ถ้า px เป็นพหุนาม และ นะครับ อ่า pa เท่ากับศูนย์ แล้วจะได้ว่า นะ x ลบ a เป็นตัวประกอบของ px โอเคเนาะตรงนี้นักศึกษาจำได้เนาะถ้าเรามีพหุนาม px เรา a ไปแทน นะครับแล้วมันเท่ากับศูนย์แสดงว่า x ลบ a เป็นตัวประกอบ นะครับ x ลบ a เป็นตัวประกอบก็แสดงว่าอะไรก็แสดงว่า x ลบ a มันหาร px ลงตัวนั่นเอง นั่นแสดงว่าอะไรครับ ถ้ามันเป็นเศษส่วนพหุนามปุ๊บเราแทนได้ศูนย์ส่วนศูนย์มันจะหมายถึงนะครับให้นักศึกษาโน้ตไว้เลยในใจเลย แสดงว่ามันนะครับนักศึกษาเอาอะไรไปแทนล่ะเอาหนึ่งไปแทนใช่ไหมครับแสดงว่ามันมีตัวประกอบร่วมคือ x ลบหนึ่ง ใช่ไหมครับ ตามทันเนาะ เพราะเราเอาหนึ่งไปแทนใช่ไหมครับแล้วมันนะได้ศูนย์ส่วนศูนย์แสดงว่ามันมีตัวประกอบร่วมคือ x ลบหนึ่ง แล้วนักศึกษาก็พยายามหาตัวประกอบร่วมนั้นออกมา ซึ่งตัวประกอบร่วมนั้นหาไม่ได้ไม่ยากเลย นะครับเราเอาหนึ่งไปแทนเพราะ x ลบหนึ่งก็เป็นตัวประกอบนั่นเอง นะก็จะเท่ากับเผอิญผมเห็นเศษส่วน ผมก็คูณไขว้ธรรมดาเนาะเอา x คูณขึ้นไปนะครับในวงเล็บแรกเนาะวงเล็บนี้ ผมเอา x คูณขึ้นไปกับหนึ่งนะครับก็กลายเป็น x ลบหนึ่ง หารด้วย x ใช่ไหมครับทำไหมครับคูณไขว้ธรรมดา นะตัวที่สองมันอยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรมัน และก็โชคดี นะครับเราก็จะเห็นตัวประกอบร่วมกันระหว่างเศษกับส่วน ซึ่งตัวประกอบร่วมนั้นก็คือ x ลบหนึ่ง ก็ตัดทอนนะครับตัวประกอบร่วมนั้นทิ้งไป เพราะว่าเมื่อ x เข้าสู่หนึ่งคือ x ไม่เท่ากับหนึ่ง x ไม่เท่ากับหนึ่ง x ลบหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์ พอ x ลบลบหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์มันก็สามารถตัดทอนกันได้ นะครับ โอเค ถ้าใครชำนาญแล้วก็สามารถแทนค่าลงไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใคร กลัวอาจารย์นะไม่เคลียร์นะครับนักศึกษาก็สามารถเขียนอีกบรรทัดหนึ่งได้ นะครับก็กลายเป็นนะลิมิตของ สอง เอ็กซ์ บวกสาม หารด้วย x อันนี้แหละนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่ามันอยู่ในรูปของผลหาร นะจริงๆนะการแทนค่าลงไปเนี่ยแล้วมันหาค่าได้ นะก็แสดงว่านักศึกษาเนี่ยได้ใช้นะครับสมบัติของลิมิตของผลหารเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแทนค่าไปเลยเนาะก็กลายเป็น นะครับแทนค่าลิมิตพิเศษ นะครับก็แทน x เป็นหนึ่งก็กลายเป็นสองบวกสามได้ห้า นะแทนค่าที่ส่วนก็กลายเป็นหนึ่ง นะการทำอย่างนี้คือการใช้นะสมบัติของลิมิตของผลหารเท่ากับผลหารของลิมิตเรียบร้อยแล้ว นะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้คือห้านั่นเอง อ่านะครับ ให้หาค่าของลิมิตของตัวตัวเศษส่วนตัวนี้อันนี้เป็นเศษส่วนพหุนามนะครับเราลองแทนค่าก่อนเสมอเวลาพูดถึงเรื่องของลิมิตใช่ไหมครับอ่าก็กลายเป็นสามกำลังสองได้เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดลบกับยี่สิบเอ็ดแล้วก็ลบกับหก นะเท่ากับศูนย์พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่าตัวส่วนก็เป็นศูนย์ใช่ไหมครับอ่าตัวส่วนก็คือสามลบสามก็เป็นศูนย์ ได้ศูนย์ส่วนศูนย์ ถ้าไม่ได้ศูนย์ส่วนศูนย์ปุ๊บ และมันเป็นเศษส่วนพหุนาม เราจะรู้ทันทีเลยว่ามันมีตัวประกอบร่วม ซึ่งก็คือ นะครับอ่าเราเอาสามไปแทนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น x ลบสามจะเป็นตัวประกอบร่วม เราจะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยมี x ลบสามเรียบร้อยแล้ว เหลือตัวเศษอ่าเราสามารถลักไก่ได้เลยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เรารู้ว่าเราแทนแล้วมันเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ แสดงว่า x ลบสามต้องเป็นตัวประกอบร่วมแสดงว่าข้างบนก็ต้องมี x ลบสาม ข้างล่างมี x ลบสามอยู่แล้วนะครับเห็นชัดเจน อ่าทีนี้เราหาอีกวงเล็บหนึ่งใช่ไหมครับที่คูณกันแล้วได้ผลลัพธ์เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ ลบหก นะครับตัวที่จะคูณกับ x ได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองก็คือ สาม เอ็กซ์ ตัวที่จะคูณกับลบสามแล้วได้เป็นลบหกก็คือบวกสอง ถ้านักศึกษามาถูกทางนักศึกษาต้องเจอตัวประกอบร่วมซึ่งนะครับตัวประกอบร่วมมันก็จะตัดทอนกันได้ นะครับก็จะเหลือนะครับลิมิตของใครครับลิมิตของ x เข้าสู่สามของ สาม เอ็กซ์ บวกกับสอง นะครับเอาสามแทนเข้าไปนะครับ มีปัญหาไหมถ้าไม่มีปัญหาค่านั้นก็คือค่าของลิมิต นะครับก็เป็นสามคูณสามได้เก้าบวกสองได้เป็นสิบเอ็ดนะครับก็จบเรียบร้อยไม่มีปัญหา มันค่านี้ก็คือค่าของลิมิตนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือการหาค่าลิมิตโดยใช้สมบัติต่างๆนะครับอ่าโอเคนะครับต่อไปนะครับ ทฤษฎีต่อไปเนี่ยลิมิตของฟังก์ชันประกอบ จี โอ เอฟ ถ้าลิมิตของ แต่ละนะครับแต่ละตอนเนี่ยมันมีค่านะครับลิมิตของ จี โอ เอฟ เนี่ยเราก็เหมือนกับเราสามารถผ่านลิมิตเข้าไปในฟังก์ชัน g ได้นั่นเองนะครับฟังก์ชัน จี โอ เอฟ นักศึกษาจำได้นะ g ของ fx มันก็คือ จี โอ เอฟ ที่จุด x นะครับแสดงว่าถ้าเรามองเป็นการส่งเรามีสามเซต A B C แสดงว่าเรารู้ว่านะครับมีฟังก์ชันส่งจากเซต A ไปเซต B คือฟังก์ชัน f f ทำหน้าที่ส่งจุดใน A ไปยัง B นะสมมุติว่าถ้าจุดส่งจุด x ไป นะครับก็จะมีค่าไปเป็นนะ จุด fx ใน B นะครับแล้วก็ นะครับ g ทำหน้าที่ส่ง นะสมาชิกจากเซต B ไปยังเซต C เพราะตอนนี้ fx เป็นสมาชิกใน B ถูกส่งโดย g นะครับก็จะกลายเป็นจุดใน C ซึ่งก็คือจุด g ของ fx นั่นเอง นะครับลักษณะการส่งแบบนี้เราเรียกว่า composite function ในที่นี้ก็คือ จี โอ เอฟ นั่นเอง นะ จี โอ เอฟ ที่จุด x นะเพราะฉะนั้นตามนิยามของ จี โอ เอฟ นะครับที่จุด x นะก็เท่ากับ g ของ fx นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับในที่นี้จะหมายถึงถ้า fx ที่จุด x เนี่ยมีค่าลิมิต และ g เนี่ยมีค่าลิมิตที่จุด fx นะครับเราจะสามารถผ่านลิมิตเข้าไปใน g นะครับได้ ความหมายคืออย่างนั้นเนาะ นะครับถ้าดูตามทฤษฎีอาจจะดูยากใช่ไหมครับ อ่า พูดง่ายๆคือถ้าลิมิตข้างในเนี่ยหาค่าได้เราสามารถผ่านลิมิตเข้าไปข้างในได้เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย นะครับมันก็คือ อ่า g ของลิมิต ของ x เข้าสู่ a ของ fx นั่นเอง ถ้าพิจารณา fx แสดงว่าลิมิตที่จุดนี้ต้องหาค่าได้ก่อน ถ้าเราพิจารณาฟังก์ชัน g นะครับลิมิตที่จุด fx ก็ต้องหาค่าได้เราถึงจะผ่านลิมิตเข้าไปในฟังก์ชันเหล่านี้ได้ นะครับ โอเคเนาะ นะจริงๆเราก็แอบใช้โดยไม่รู้ตัว นะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือใช้หลักการที่เราบอกว่าถ้าแทนค่าแล้วไม่มีปัญหาค่านั้นคือค่าของลิมิตนั่นแหละนะครับ แอบใช้ไม่รู้ตัว อย่างเช่นเนี้ยในที่เนี้ย ฟังก์ชันเหล่านี้เป็นฟังก์ชันที่ซับซ้อนจริงๆแล้วเป็นฟังก์ชันที่เกิดจากฟังก์ชันประกอบหรือฟังก์ชัน composite นั่นเองในที่นี้นักศึกษาอาจจะมองเป็น กู เท่ากับ cu กำลัง สาม ลบกับรากที่สาม ของ สอง ยู ลบแปดใช่ไหม อ่าโดยที่ฟังก์ชัน u เนี่ยก็คือฟังก์ชันของ x บวกห้าอะไรประมาณเนี้ยหรือมอง u เป็น fx ใช่ไหมครับมอง มอง u เป็น fx นั่นมันก็คือ g ของ fx นั่นเองนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมเพื่อป้องกันให้นักศึกษาไม่สับสน ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราสามารถผ่านลิมิตภายใต้การบวกการลบการหารนะครับแล้วก็ภายใต้ฟังก์ชันกำลังซึ่งไอ้ฟังก์ชันกำลังเหล่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือฟังก์ชัน composite นะมันก็เป็นฟังก์ชัน composite ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องไปกังวลตัวนี้ก็ได้นะครับนักศึกษาสามารถนะครับใช้ความรู้ปกตินะครับก็คือผ่านลิมิตเข้าไปภายใต้การบวกการลบเหล่านี้ได้เลยนะครับ และถ้าหลังๆเราไม่ได้โฟกัสที่เรื่องนี้แล้วเราก็สามารถใช้หลักการแทนค่าลงไปได้เลยนะครับถ้าแทนค่าเราไม่มีปัญหาค่าเหล่านั้นคือค่าของลิมิตก็ได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ผมสมมุติว่าผมใช้สมบัติของลิมิต นะครับก็จะกลายเป็น อ่าลิมิตของ x เข้าสู่ลบห้าของไอตัวสี่ นะ x บวกห้ากำลังสาม นะครับลบกับลิมิตของใครครับอ่า x เข้าสู่ลบห้าของรากที่ สามของสองคูณกับ x บวกห้า นะลบแปดโอเคไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยก็คือฟังก์ชันกำลังธรรมดาคูณกับสเกลานะครับสเกลาคือสี่นะลิมิต อ่าของค่าคงที่ก็ได้คงที่ใช่ไหมครับ อ่า ลบห้าบวกกับห้า อ่าก็กลายเป็นศูนย์ก็กลายเป็นศูนย์กำลังสาม เห็นไหมครับลบกับ อ่า ลิมิตของอะไรครับในตัวรากที่สามเราก็สามารถผ่านลิมิตเข้าไปในรากที่สามได้จำได้ไหมครับ อ่าแล้วก็ข้างในนะครับเราก็ลบห้าไปแทน ลบห้าบวกห้าก็เป็นศูนย์ ศูนย์คูณสองก็กลายเป็นศูนย์ ศูนย์ลบแปดก็ได้ลบแปดก็กลายเป็นรากที่สามของลบแปด โอเค นะครับเพราะเทอมแรกเป็นศูนย์ เทอมนี้นักศึกษาจะต้องไปฝึกคิดนิดนึงนะครับรากที่สามที่เป็นลบของแปดนะครับอันนี้มันก็คือลบสองกำลังสาม ถอดรากที่สามก็เหลือได้ลบสอง ก็กลายเป็นลบของลบสองนะครับเพราะมีลบอยู่ข้างหน้าอยู่ก็กลายเป็นสอง นะฮะอันนี้อันนี้นักศึกษาอาจจะต้องไปฝึกนะครับตัวเลขนิดนึงนะครับ โอเค